ในวันนี้ ข้าพเจ้าจะนำเรื่อง การถาม เกี่ยวกับปัญหาเรื่องกระเทย ซึ่งดร.เพียร เวชบุญ ได้ถามสมเด็จหลวงพ่อโตพรหมรังษีเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะได้ทราบว่า ในแง่ คำตอบของหลวงพ่อโต ซึ่งท่านเป็นวิญญาณ แล้วก็เป็นสงฆ์ ท่านจะตอบว่าอย่างไร อันนี้ขอให้ท่านผู้ฟัง จงตามคำสนทนาต่อไป
เรื่อง กระเทยนะฮะดิฉันจะต้องไปพูดที่วัดโพพรุ่งนี้ ก็ดิฉันก็ตั้งใจพูดตามหลักวิชาการของแพทย์ แล้วก็ ว่ามีกี่ชนิดอะไรอะไรต่างๆแล้วนี่ทำไมถึงเป็นกระเทย แล้วก็
เจริญพร ในเรื่องของกระเทยนี้ ถ้าว่าตำรับเราไซ มันก็เข้าสู่ในจุดของคำว่า เพศวิทยา เพราะว่าการอันนี้ อาตมาเป็นพระตั้งแต่เล็ก ไม่เคยศึกษาในเรื่องนี้ แต่จะอธิบายให้ฟังว่าเพราะเหตุไร มนุษย์จำพวกนี้จึงต้องเกิดมาเป็นเช่นนี้ มนุษย์ที่จะเกิดมาเป็นกระเทยนั้น ระหว่างชาติก่อนที่จะเกิดมาเป็นกระเทย ภาวะการนั้นแหละมนุษย์เหล่านี้ส่วนมาก เกิดจาก เป็นสภาพการของเพศชาย ที่ไม่เคยมีศีลธรรมประจำใจ สภาวะแห่งการไม่มีศีลธรรมประจำใจเขาเรียกว่า เที่ยว หลอกร้อนรูปชาวบ้านมาเป็นเมีย สภาวะการแห่งการทั้งหลายแล้วก็ ชอบ ทิ้ง สภาพการเหล่านี้กรรมเหล่านี้เป็นการเขาเรียกว่าเจตนากรรม สภาวะแห่งการเจตนากรรมนี้แหละเป็นผลหนัก ตามทันในอีกหนึ่งชาติเท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนมากพวกนี้เกิดจาก เราของวิญญาณที่ระหว่างการเป็นคนเป็นเพศชายชอบเที่ยวทำลายเพศหญิงในข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองบางจำพวกเกิดจากความกดดันของจิตใจที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของปัจจุบันนาชาติของการอยู่กับหมู่คนเหล่านั้น ข้อที่สาม เป็นบุคคลที่ ถูกหลอกหลอนไปในสภาพการสิ่งนี้ แล้วยึดในสภาพการสิ่งนี้เป็นอารมณ์เรียกว่าเกิดอุปทานการแปลงเพศของตนขึ้น เพราะฉะนั้นในสภาพการทุกอย่างในเรื่องนี้แล้วไซจะต้องเรียกว่าเพราะมนุษย์ผู้นั้นสร้างกรรมในอดีตมาไม่ดีผลแห่งกรรมนั้นตามมาในปัจจุบันจึงขอเตือนเราเพศชายหรือเราทั้งหลายที่อยู่ในนี้คนสังวรในเรื่องนี้ ทีนี้ในสภาพการพูดถึงในภาวะการอาชีพปัจจุบันของเราที่ทำอยู่นั้น เป็นอะไรวะเขาเรียกนักอะไรวะนักสังคมเหรอ
เป็นหมอด้วย และเป็นนักสังคมสงเคราะห์ด้วย
คือในสภาพการ เราดำเนินการอยู่ในสิ่งนี้ ว่าตำรับของความจริงแล้วเขาเรียกเป็นสิ่งดี ทีนี้ในภาวะการรีนั้นเขาเรียกว่า รีในรูปของการบำรุงพันธุ์ให้กายเนื้อนั้นงอกงาม ส่วนจิตใจของเราเขาเหล่านั้นขัดกันดูแล ทีนี้สภาวะการเหล่านี้ได้ เราจะทำยังไง ให้เขา ออกจากที่ของเราไป เป็นเด็กที่มีศีลธรรมและมีคุณธรรมประจำใจเราใส่ ก็คือ เราจะต้องพยายามหาผู้ที่เข้าซึ้งในหลักของจิตวิทยาเข้าซึ้งในหลักของกฎแห่งกรรมเข้าซึ้งในจุดของการเกิดของวิญญาณและรู้จักหลักแห่งการสอนวิปัสสนา มาร่วมในฐานะเป็นผู้ปรึกษาแล้วไซ อาตมากล่าวว่า เด็กรุ่นต่อไปที่จะผลิตขึ้นมา จะดีกว่านี้ต่อสังคมของสยาม พออาตมาเวลานี้บอกตรงๆการมาทำงานสำนักปู่สวรรค์นี้ก็มีจุดมุ่งหมายที่จะผลิต ให้ เราวิญญาณทั้งหลายที่มาเกิดใหม่ในการเป็นเด็กขึ้นมานี้ให้ถ่องแท้ซึ้งในการเป็นคนของตน เป็นใหญ่ เพราะว่าพวกผู้ใหญ่นั้นไซเต็มไปด้วยกิเลสแห่งความครอบงำ เมื่ออยู่ในกลับแห่งความครอบงำของกิเลสแล้วเขาเหล่านี้เราขัดไม่ได้เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปล่อยให้เขาตายไปในกฎแห่งกรรม เราควรจะผลิตจิตวิญญาณที่เกิดใหม่ให้ มีคุณธรรมศีลธรรมประจำใจอันนี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมของเด็กเหล่านั้นเป็นจุดสำคัญของการดำเนินการสรณะ ทีนี้ในสภาพการ เราบำเพ็ญกุศลอันนี้มามาก การทำอะไรก็แล้วแต่ย่อมมีมารผจญเพราะฉะนั้นใครเขาจะว่าเรายังไงเราก็ช่างเขาเราต้องตั้งเข็มทิศแห่งความแน่วแน่ของเราว่าต่อไปนี้ ข้ามีหน้าที่ ขุดเพชรจากภูเขาเจรไนให้แวววับ เข้าใจไหม แล้วมีอะไรจะทำ มันจะต้องช่วยกันทุกๆฝ่าย และโดย
เก็บมาเลี้ยงหรือที่เขาเอามาทิ้งให้เลี้ยงเนี่ยตอนนี้กำลังใกล้จะโต ลูกก็เป็นห่วงมากว่าโตต่อไปนี่ ปัญหาเรื่องอะไรจะอะไรก็จะตาม
ทั้งหมดมีเท่าไหร่มานี่
ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะ84 คน ก็มีทั้งชายทั้งหญิง เพราะฉะนั้นก็เวลานี้ มีมา2 คนเนี่ยที่นึกจะออกโรงเรียนก็ออกไม่บอกใคร อีกคนหนึ่งก็นึกจะออกจากทำงานก็ออกไม่บอกใครลูกก็ว่าถ้าอย่างนั้นเราเลี้ยงมาก็เสียเวลา เขาไม่มีความนับถือเรา เท่าที่ควรหรือว่าเขาจะอาจจะขาดความคิดว่าเขาควรจะทำยังไงที่เป็นความนับถือเราด้วย ลูกก็นั่งปรึกษากันมาว่าควรจะมาปรึกษาหลวงปู่หลวงพ่อ ก็บังเอิญที่ท่านพูดหลวงปู่พูดถึงเรื่องขุดเพชรซึ่งเมื่อคืนนี้เองที่คุณหมอพูดว่า กำลังพูดอยู่ในที่เขาประชุมกันอภิปรายเรื่องนักสังคมสงเคราะห์อะไรว่า
ที่ไฟ้
ให สร้างเด็กให้เป็นเพชร
ศาลเด็กศาลเด็ก
ในศาลเด็กให้สร้างเด็กให้เป็นเพชรพวกเราควรจะมาช่วยกันสร้างเด็กให้เป็นเพชรก็ตรงกับหลวงปู่มาพูดเรื่องการขุดเพชรพอดี แต่ทีนี้คุณหมอไม่มีเวลาเจียระไนมันถึงได้เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วหลวงปู่บอกว่าถ้างานของท่านเรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่ท่านอาจจะให้เจ้าสำนักไปช่วย ในการวางแผนเพราะว่างานที่คุณหมอทำอยู่นี้ตรงกับที่ท่านทำอยู่ จุดประสงค์ที่ท่านมานี่ด้วยเพราะว่าท่านต้องการจะสร้างเด็กให้เป็นคนดีต่อสังคม สำหรับผู้ใหญ่ก็มันช่วยไม่ได้แล้วสายไปแล้ว
ตอนนี้ก็ ให้รออะไรสักคนแล้วค่อยมาว่ากัน